สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ โหยอดีตแลนด์สไลด์ ด่ากันขลม พรรคร่วมรัฐบาลกับสวรวมหัวสกัดเพื่อไทยแลนด์สไลด์ เมื่อวานนี้วันที่ 30 มีนาคม มีการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไฮไลท์อยู่ที่การลงมติว่า เห็นควรคงความในมาตรา 4 วงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมของร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ คือใช้บัตรเลือกตั้งคนละเบอร์ เลือกสสเขตเบอร์หนึ่งสสปาร์ตี้ลิสต์อีกเบอร์ หรือว่าจะแก้ไขตามร่างที่ชลน่านศรีแก้วจากพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอ ใช้บัตรเลือกตั้งเบอร์เดียวกัน องค์ประชุมทั้งหมด 47 คน เห็นด้วยกับคนละเบอร์ 32 คน โหวตใช้เบอร์เดียว 14 คน พาไปดูเสียงกรรมาธิการที่โหวตให้ฝ่ายรัฐบาล มีเสียงวุฒิสภา 14 เสียง คณะรัฐมนตรี 7 เสียง พลังประชารัฐ 5 เสียง ภูมิใจไทย 3 เสียง ประชาธิปัตย์ 1 เสียง พรรคชาติไทยพัฒนา 1 เสียง และพรรคเศรษฐกิจไทย 1 เสียง ส่วน 14 เสียงของฝ่ายค้านประกอบด้วย พรรคเพื่อไทย 8 เสียง พรรคก้าวไกล 3 เสียง พรรคเสรีรวมไทย 1 เสียง รวมถึงเสียงที่แตกจากประชาธิปัตย์ 2 เสียง กรรมาธิการซีกรัฐบาลให้เหตุผลต้องเป็นคนละเบอร์กันเพื่อป้องกันไม่ให้ทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 90 ที่บัญญัติไว้ว่า พรรคการเมืองใดส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วให้มีสิทธิ์ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อได้ การส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ให้พรรคการเมืองจัดทำบัญชีรายชื่อพรรคละ1บัญชี โดยผู้สมัครรับเลือกตั้งของแต่ละพรรคการเมืองต้องไม่ซ้ำกัน และไม่ซ้ำกับรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งโดยส่งบัญชีรายชื่อดังกล่าวให้คณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนปิดการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง การจัดทำบัญชีรายชื่อตามวรรคสอง ต้องให้สมาชิกของพรรคการเมืองมีส่วนร่วมในการพิจารณาด้วย โดยต้องคำนึงถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งจากภูมิภาคต่างๆและความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิง ประเด็นอยู่ที่วรรคแรก เสียงข้างมากในกรรมาธิการตีความว่า รัฐธรรมนูญมาตรา 90 กำหนดให้การสมัครสสเขตแล้วเสร็จ จึงสมัครสสบัญชีรายชื่อตามมาภายหลัง ดังนั้นบัตรเลือกตั้งสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อ ใช้เป็นหมายเลขเดียวกันไม่ได้ เพราะสมัครกันคนละคราว ครับ ฟังขึ้นหรือไม่ แต่ทางพรรคเพื่อไทยฟันธง นี่คือแผนสกัดการชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายของพรรคเพื่อไทย ที่จริงต้นตอทั้งหมดเกิดจากการกระเฮี้ยนกระหือรือ แก้รัฐธรรมนูญของรัฐสภาก่อนหน้านี้ใน 3 ประเด็นหลักคือ 1. เปลี่ยนระบบเลือกตั้งจากบัตรใบเดียวเป็นบัตร 2 ใบ 2. ปรับจำนวนผู้แทนราษฎรเป็นผู้แทนราษฎรแบบเขตเลือกตั้ง 400 เขต หรือ 400 คน และสสบัญชีรายชื่อ 100 คน 3. การคำนวณจำนวนสสบัญชีรายชื่อ ซึ่งมีอยู่ 100 คนนั้น ให้นับคะแนนบัตรที่ 2 ที่ลงคะแนนเลือกพรรคแล้วนำมาเทียบสัดส่วนกับผู้แทนราษฎรทั้งหมดที่มีอยู่จำนวน 100 คน เช่น ถ้าพรรคไหนได้คะแนนพรรค 60% ก็จะได้สสบัญชีรายชื่อ 60 คนเป็นต้น มีการเตือนตั้งแต่แรกแล้วว่าการแก้ไขที่ไม่รอบคอบพอเมื่อนำไปใช้จะเกิดปัญหานำไปสู่การส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ การแก้เพียงไม่กี่มาตราเพื่อจะเปลี่ยนวิธีการเลือกตั้ง แต่รัฐธรรมนูญยึดโยงกันหลายมาตรา แก้มาตราหนึ่งไปกระทบกับอีกมาตราหนึ่ง ถ้าไม่แก้มาตราที่กระทบไปถึง ผลที่ตามมาก็คือ เมื่อนำไปใช้แล้ว โอกาสขัดรัฐธรรมนูญมีสูงมาก ก็เป็นเหตุให้กรรมาธิการซีกรัฐบาลยกเว้นพรรคประชาธิปัตย์ตัดไฟแต่ต้นลม กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งสสเขต และสสปาร์ตี้ลิสต์คนละเบอร์ ส่วนประเด็นที่พรรคเพื่อไทยโวยวายก็เป็นเรื่องจริง เพราะการเลือกตั้งยุคหนึ่ง ระบอบทักษิณชนะการเลือกตั้งแลนด์สไลด์ด้วยระบบเบอร์เดียว2ใบ ในการเลือกตั้งปี 2548 แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดของการแลนด์สไลด์ ไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งถล่มทลายในปีนั้น ได้เก้าอี้สสมากถึง 377 ที่นั่งจาก 500 ที่นั่ง ถือเป็นประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่พรรคการเมืองพรรคเดียวชนะการเลือกตั้งได้สสมากถึงขนาดนั้น แต่ปัจจัยหลักการได้ 377 ที่นั่งมาจากการดูดสสการควบรวมพรรคการเมืองต่างหาก การเลือกตั้งปี 2544 ทักษิณชินวัตรเป็นสินค้าการเมืองตัวใหม่ สร้างไทยรักไทยขึ้นมาด้วยการดูดมุ้งสสจากหลายพรรคการเมืองทำให้ไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งถล่มทลายครั้งแรกได้สสถึง 248 ที่นั่งคิดเป็น 49.6% การอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 4 ปีแรกของทักษิณได้วางแผนอยู่ต่ออีก 4 ปีด้วยการสร้างฐานการเมืองให้แข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่ทักษิณทำคือ กลืนพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคที่กักครึ่งๆกลางๆ พรรคเสรีธรรมเป็นพรรคขนาดเล็กตัดสินใจยุบตัวเองรวมกับไทยรักไทยหลังจากจบเลือกตั้งได้ไม่นาน ประจวบไชยสารหัวหน้าพรรคเสรีธรรมให้เหตุผลว่า จะทำให้รัฐบาลมีอำนาจการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดสามารถบริหารงานได้เพียงพรรคเดียว พรรคเสรีธรรม ไปเติมให้ไทยรักไทยมีสส261ที่นั่ง กลายเป็นพรรคการเมืองเดียวมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภา ปีถัดมาพรรคความหวังใหม่ของพ่อใหญ่จิ๋วมีสส36ที่นั่งตัดสินใจยุบพรรคพาสส33คนไปรวมกับไทยรักไทย ไทยรักไทยมีสสเพิ่มเป็น294ที่นั่ง พ่อใหญ่จิ๋วให้เหตุผลว่าการเป็นขั้วที่3เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การเมืองของประเทศไทยไม่มีการพัฒนาและทำให้การแก้ไขปัญหาของชาติยืดเยื้อดังนั้นการรวมพรรคเพื่อทำให้ขั้วทางการเมืองชัดเจนก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ง่ายขึ้น ปี 2547 พรรคชาติพัฒนามีสส29 คนประกาศยุบพรรคไปรวมกับไทยรักไทย ถึงตอนนี้ ไทยรักไทยมีสสในมือถึง325ที่นั่ง ฉะนั้น ไม่แปลกที่ผลการเลือกตั้งปี 2548 ไทยรักไทยจะได้เก้าอี้สสมากถึง377ที่นั่ง แต่สถานการณ์การเมืองในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปมาก พรรคเพื่อไทยไม่อยู่ในสถานะที่สามารถดูดสสเพื่อควบรวมพรรคการเมืองอื่นไปอยู่ในชายคาตัวเองได้ หนำซ้ำเจ๊หน่อยแยกตัวออกไปกระเทือนถึงฐานเสียงในกทม. ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยยังถูกแชร์ไปให้พรรคก้าวไกลการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่คือตัวอย่างที่สะท้อนประเด็นนี้ได้ดีที่สุด ฉะนั้น ต่อให้เลือกตั้งใช้บัตร2ใบเบอร์เดียวอย่างที่พรรคเพื่อไทยต้องการ โอกาสชนะเลือกตั้งแลนสไลด์ก็แทบเป็นไปไม่ได้ หากพรรคพลังประชารัฐไม่แตกประชาธิปัตย์สามารถยึดที่มั่นภาคใต้ได้ ภูมิใจไทยแบ่งเค้กภาคกลางภาคอีสานได้ ก็ยิ่งปิดประตูตาย เลือกตั้งคราวที่แล้วเพื่อไทยได้สส137ที่นั่งครั้งถัดไป170เสียงก็ถือว่าเก่งมากแล้วลืมเรื่องแลนสไลด์ไปได้เลย ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ